สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาทำแกงคั่วฟักใส่หมูนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เป็นแกงกะทิเด้อจ้ะนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็คือฟักค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ พี่น้อง ผู้ใดมักชิ้นจั่งใดก็สามารถหั่นให้ถูกปากเจ้าของค่ะ โหระพาค่ะ หมูค่ะ พี่น้อง เป็นหมูสไลด์นะคะ แล้วก็กะทิค่ะ กะทินี้ก็คือมันเหลือเยาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ พี่น้อง มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ คืนตัวนิดนึงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็น้ำพริกแกงคั่วนะคะ พี่น้องนะคะ ซื้อมาสำเร็จรูปค่ะ เป็นอย่างเดียวที่เยาทำไม่เป็นค่ะ <laughs> นี่นะคะ น้ำพริกแบบนี้ค่ะ มาค่ะ ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า นี่ค่ะ สังเกตดูเพราะว่าเราเอาไปแช่ช่องฟรีซก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ แต่ใช้ได้คือกันเด้อค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ผัดกะทิกับพริกแกงคั่วให้หอมค่ะ พี่น้องนะคะ แกงคั่วเยาสิบ่ใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเครื่องเฮาบ่หลายนะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนค่ะนะคะ กะทิค่อนข้างจะใสหน่อย เพราะว่าเราแบ่งไปทำอย่างอื่นนะคะ กะทิขวดนี้เฮ็ดกับข้าวมาได้สามอย่างแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบว่า อันข้นๆก็จะไปแต่เมนูแรกค่ะ พอเมนูสุดท้ายที่สามนี่ค่ะ พี่น้อง มันก็จะออกใสแหน่นิดนึงค่ะนะคะ แต่ซึ่งพวกเยาบ่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกกับข้าวเมนูแกงๆนี่จะบ่ค่อยเน้นไขมันหรือว่าเน้นแตกมันปานใดค่ะนะคะ ผัดให้หอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ หมูซึ่งของเยานะคะ หมักทิ้งไว้กับเบกกิ้งโซดาค่ะ พี่น้องนะคะ หรือผงฟูค่ะ พี่น้อง เพื่อให้หมูนุ่ม เพราะว่าอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่านะคะ เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูนี่ค่ะ พี่น้อง คนญี่ปุ่นเขานิยมเอามาหมักเนื้อนะคะ หมักเนื้อเพื่อให้เนื้อนุ่ม เพราะว่าเขาเจ้าสิมักกินปิ้งย่างนะคะ เขาก็เลยเอามาหมัก หมักประมาณ 15 นาทีค่ะ พี่น้อง เพราะว่าเป็นหมูสไลด์นะคะ ถ้าหมักโดนกว่านั้นมันสิเปื่อย หลังจากนั้นเอาไปล้างน้ำออกด้วยจ้ะ ล้างน้ำออกแล้วค่อยเอามาเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าถ้าหมักแล้วมาเฮ็ดกับข้าวเลยมันจะมีความเฟื่อนนะคะ มีความเฟื่อนๆของเบกกิ้งโซดา แล้วก็จะมีความเป็นฟองนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ รวนหมูให้สุกค่ะ หลังจากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยกะทิส่วนที่เหลือค่ะ นี่ค่ะ มันออกค่อนข้างสิใสแน่ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือค่ะ เหลือบ่หลายหรอกพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาก็จะเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เพื่อไม่ให้กะทิเราแตกมันเกินไปค่ะ ใส่บักฟักลงไปเลยค่ะ นะคะ ถ้ารอจนหมูสุกหรือว่ากะทิเดือดกว่านี้ค่ะ เฮาเอาบักฟักลงไป เทื่อฟักจะสุกค่ะพี่น้อง กะทิเฮาก็จะแตกมันเกินไปค่ะ ซึ่งเยาบ่ชอบนะคะพี่น้อง มันไม่อร่อยค่ะพี่น้อง มันจะเป็นมันลอยหน้า คือแกงเทโพสินะคะพี่น้อง มันบ่แซ่บนะคะ หลังจากนั้นเยาก็เติมน้ำนะคะ ที่ล้างขวดกะทิลงไป เนี่ยค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ กะทิสะบ่เน้นแบบว่าให้เข้มข้นปานใดค่ะ ให้พอซดได้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ การที่เราหมักด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่หมูหรือว่าใส่เนื้อก็ซ่างค่ะพี่น้อง เวลาเฮาเอามาเฮ็ดเนี่ยค่ะ มันจะมีฟองขึ้นมาเป็นฟองแบบฟองปอดๆๆเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ขนาดเยาล้างออกแล้วนะคะ ถ้าบ่ล้างนี่จะเป็นฟองท่วมอุ้มเลยค่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งมันกินแล้วมันเฝื่อนนะคะ ถามว่ากินได้บ่ กินได้ค่ะ เบกกิ้งโซดานี่สามารถเอามาทำอาหารได้ แล้วก็เอามาแปรงฟันให้ฟันสะอาดได้ เพราะมันกัดความแบบฟันเหลืองๆสินะคะพี่น้อง อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ มาหมักหมู หมูก็นุ่มค่ะ หมักเนื้อ เนื้อก็นุ่ม แต่ว่าหมักแล้วให้ล้างออกนะคะ มันจะให้ความรสชาตินุ่มและไม่เฝื่อนเท่าไหร่ค่ะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งค่ะ เป็นฟองขึ้นมา เดี๋ยวเยาจะช้อนออกนะคะ นี่แหละค่ะ ฟองเบกกิ้งโซดา เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆ ให้ฟักสุกนะคะ เดี๋ยวพามาปรุงขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากฟักเริ่มสุกค่ะ เยาก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ หวานนิดเดียวค่ะพี่น้อง เป็นแกงคั่วแกงเผ็ดนี่ละจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ น้ำพริกนะคะ มันจะมีความเผ็ดความเค็มอยู่แล้วนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ความนัวลงไปให้ระวังยั้งๆมือแหน่นิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวช้อนฟองออกก่อน นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป เพิ่มสีสันค่ะ พริกชี้ฟ้านี่อย่าใส่ลงไปเลย เพราะว่าหนึ่งคือที่นี่เขากินแบบว่าไม่เหม็นเขียวนะคะ ถ้าใส่แล้วปิดไฟมันจะเหม็นเขียวค่ะพี่น้องนะคะ เยาก็เลยใส่ลงไปต้มก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบว่าแกงคั่วนะคะ ปลาแรมปลาแรมเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาใส่น้ำปลานิดนึง อีกเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็หมูนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักนะคะ บ่มักแบบว่าเปื่อยนุ่มยุ่ยจังซี้นะคะ แนะนำไม่ต้องหมัก ถ้าเราฟันดีๆ ฟันดีๆ เคี้ยวดีๆ ค่ะพี่น้อง บ่ต้องหมักค่ะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงจ้ะ เพราะว่าหมักแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นแบบเบกกิ้งโซดาเลย แล้วก็จะออกเป็นยุ่ยๆ เปื่อยๆ ดึงๆ อะค่ะพี่น้อง จะออกประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเฮาเป็นผู้แสผู้สาวหรือว่าฟันบ่เจ็บบ่ปวดนี่ เอาหมูสไลด์ธรรมดาเลย รับรองว่าอร่อยค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่โหระพาลงไปปิดท้ายค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้ค่ะ แนะนำว่ากินกับขนมจีนก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยก็ดีค่ะ แซ่บคือกันนะคะ พี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงคั่วฟักใส่หมูค่ะ พี่น้อง ใส่โหระพาหอมๆ ค่ะนะคะ เดี๋ยวยายสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูอาหารไทยง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ แกงคั่วฟักใส่หมูค่ะ พี่น้อง เป็นหมูสไลด์นะคะ ยายบ่ได้หั่นเองค่ะ แล้วก็หมูยายก็เอามาหมักด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ ก็เลยจะออกมาเป็นสีอย่างนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าสิให้แซ่บอีหลีบ่ต้องหมักก็ได้ค่ะ หมูมันก็บ่ได้เหนียวถึงขนาดว่าเคี้ยวไม่ได้เลย แต่ว่ายายทำให้คนแก่นะคะ คนชรา บ้านยายที่ยายอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่าค่ะพี่น้อง ฟันบ่ดีทั้งนั้นค่ะ ยายก็เลยต้องแบบหมักแหน่จักหน่อยนึง เพราะว่าถ้ามันแข็งๆ เขาเจ้าสิหย่ำกินแต่น้ำมันแล้วก็บ้วนถิ่มนะคะ พี่น้อง ยายก็เลยต้องหมักนะคะ แต่ว่าพอหมักหมูปุ๊บนะคะ รสชาติของน้ำแกงเฮามันสิออกเป็นมีกลิ่นเบกกิ้งโซดานะคะ ผู้ใดที่บ่คุ้นเคยก็สิว่าบ่แซ่บนะคะ แต่ว่าผู้ใดคือพวกยายนี่คุ้นนะคะ กินดูกินบ่อยแบบนี้ก็กินได้ค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องหมักนะคะ กินธรรมชาติเลย หั่นใส่หม้อใส่แกงไปเลยค่ะนะคะ แกงใส่ไก่ก็อร่อย แกงใส่หมูก็อร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ แกงคั่วฟักค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ด้วยจ้ะพี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาค่ะ พี่น้องมากินด้วยกันค่ะ แกงคั่วฟักหอมๆ แซ่บๆ จ้า